เช่นเดียวกับที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะที่มูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเกงในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็มีการเริ่มต้นงานเทศกาลถือศีลกินเจแล้วนะคะปีนี้แม้ว่าชาวมาเลสิงคโปร์ซึ่งถือว่าเป็นประชาชนกลุ่มหลักนะคะที่จะเดินทางมาทานอาหารเจที่มูลนิธิแห่งนี้นะคะจะไม่มีแต่ทางศาลเจ้าก็คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะให้ความสนใจไปทานอาหารเจเพิ่มมากขึ้นเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา โดยตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะที่มูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเกงหาดใหญ่ค่ะก็จะมีการจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจโดยปีนี้ร่วมกับเทศบาลเมืองคอหงนะคะจัดขึ้นโดยทางกรรมการจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจก็ได้มีการจัดทำพิธียกเสาโกเต็งค่ะโดยวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะคะและก็ทางคณะกรรมการศาลเจ้าร่วมกันแต่งกายชุดขาวค่ะไปร่วมงานยกเสาโกเต็งอย่างเนืองแน่นนะคะ นอกจากนี้ก็ได้มีการร่วมปิดทองแล้วก็นำพวงมาลัยแขวนไม้ดอกนะคะเอาไว้ที่เสาไม้ไผ่เพื่อจัดเตรียมเอาไว้เป็นเสาโกเต็งก่อนจะร่วมกันสวดมนต์แล้วก็ทำพิธียกเสาถือเป็นสัญลักษณ์ว่าเทศกาลถือศีลกินเจได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ สำหรับเสานะคะโกเต็งเนี่ยตามความเชื่อว่าเป็นการเชื่อมกันของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมายังโลกมนุษย์โดยจะทำเสาไม้ไผ่แขวนตะเกียงตั้งอยู่หลังแท่นบูชาฟ้าดินและก็ต้นไม้ที่นำมาทำเสาค่ะก็จะเป็นลักษณะนะคะไม้ไผ่ที่ตรงไม่คดไม่มีรอยแตกนะคะแล้วก็ บางพื้นที่นะคะก็จะถือว่าเสานี้เนี่ยเป็นเสาที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ใครที่ได้ไปหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเนี่ยก็จะได้รับทานบารมีนะคะจากการทำพิธีดังกล่าวด้วย ขณะเดียวกันนะคะทุกๆปีเนี่ยศาลเจ้าแห่งนี้ค่ะถือว่าจะเป็นศาลเจ้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยมาเลเซียรวมไปถึงสิงคโปร์ที่จะเดินทางเข้ามานะคะเป็นจำนวนมากค่ะแต่ปีนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะทางคณะกรรมการศาลเจ้าก็บอกว่าก็น่าจะมีพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะเดินทางไปร่วมทานอาหารเจกันอย่างเนืองแน่นเหมือนเดิมเพราะว่าทุกปีที่นี่จะมีการเปิดโรงทานค่ะให้ทานอาหารเจฟรีนะคะทั้งสามมื้อตลอด ทุกวันของการจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจนะคะนอกจากนี้ก็จะมีพิธีสวดมนต์ทำวัดเย็นเป็นประจำในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีการเสริมบุญนะคะโดยการทำพิธีแจกทานข้าวสารนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงอาหารเจก็สามารถไปร่วมทำบุญหรือว่าแจ้งได้กับทางคณะกรรมการศาลเจ้าค่ะ โดยคุณสุวิทย์ ตันรัตนากรประธานจัดงานเทศกาลกินเจมูลนิธิโรงเจเต่าบ้อเกงซึ่งเป็นประธานจัดงานปีนี้นะคะบอกว่าปีนี้ทางศาลเจ้าก็ยังคง ทำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของงานเทศกาลถือศีลกินเจค่ะ ซึ่งทุกอย่างนะคะก็ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องของพลังศรัทธานะคะ แล้วก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะไปร่วมในเทศกาลถือศีลกินเจ โดยเฉพาะการร่วมรับประทานอาหารเจนะคะที่โรงเจแห่งนี้ตลอดทั้ง สิบ วันของการจัดงานนะคะ ตั้งแต่มื้อเช้ามื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นรวมไปถึงการร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นด้วยไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของประธานมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งค่ะ
สวัสดีครับ ปีนี้เท่าที่เห็นตั้งแต่เมื่อเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมา สิบโมงสามสิบเก้านาทีเราได้ทำพิธีขึ้นเสาอัญเชิญเทพเทวดาก็ผู้คนเข้ามาร่วมพิธี อุ่นใจมาก อุ่นหนาคับคั่งนะครับดีใจเป็นเป็นปิติเลยนะครับแล้วก็ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนหน่วยงานราชการ หน่วยงานภาครัฐเอกชนครับ มั่นใจว่าปีนี้ เเราสามารถจัดงานกินเจได้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีที่ทุกปีที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปี ที่ปีนี้เป็นปีที่บ้านเมืองประสบ โควิด สิบเก้าครับทางกรรมการก็เห็นว่าเรานอกจากได้ถือศีลกินเจ ทำบุญละทิ้งการฆ่าแล้ว เรามีอาหารเรายังมีการแจกทานให้ผู้ให้ให้กับผู้ชนให้ประชาชนเพราะเห็นปีนี้เนี่ย โดยสภาวะ ฝืดเคืองมากทางเศรษฐกิจแต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของ กรรมการของทุกภาคส่วนหมู่เหล่าครับ เรา ได้รับความร่วมมือมากๆได้เป็นอย่างดีครับถึงแม้ชาวมาเลไม่ได้เข้ามาแต่ผู้นักบุญหรือผู้มีจิตศรัทธาจิตถักจากมาเลเซียก็มีได้ร่วมบุญกับ มูลนิธิโรงเจศาลเจ้าเต้าบอเก่งเพราะเขามี มีจิตที่จะทำบุญคือเขาทำบุญกับเรามาต่อเนื่องกันตลอดทุกปีถึงแม้ตัว เขาจะมาไม่ได้แต่ใจเขาก็ส่งกำลังใจกำลังทรัพย์มาร่วมพิธีครับครับ ที่ที่ผ่านมาปีที่ผ่านมา วันวันหนึ่งถ้าเป็นมาเลเซียและไทยเนี่ยครับประมาณสองร้อยบัสรถรถบัสนะครับบัสหนึ่งก็ประมาณสามสิบถึงห้าสิบที่นั่งนะครับแต่ตอนนี้เราเรามีทางกรรมการบอกว่าเรา ทำบุญมีการทำอาหารให้พอเพียง ทุกทุกท่านที่มาเราเราตั้งใจเราทำให้เต็มที่ครับปิ่นโตนี่ประมาณสี่ สี่ร้อย ห้าร้อยเถาต่อวันปิ่นโตมีการ มีการให้ มีการผูกปิ่นโตกลับบ้านครับ แล้วก็ที่ที่ทานจาก ทานที่นี่จากทานที่นี่จะมีการลำดับคิวอัพมีเป็นคิว เพียงจะจัดลำดับการเข้ามีเป็นระเบียบนักท่องเที่ยวมาเลเซีย เขาเข้ามาไม่ได้เนื่องจากกฎหมายที่การเข้าผ่านแดนแต่นักผู้คนนักบุญในในพื้นที่จะมากขึ้นเนื่องจากว่ามีหลายท้องที่ ไม่มีไม่ได้มีจัดกินเทศกาลกินกินเจ
ปีนี้นะคะก็ความคึกคักอาจจะลดน้อยลงไปสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าพี่น้องจากมาเลเซียสิงคโปร์อาจจะไม่ได้เข้ามาร่วมแต่ว่ายังไงแล้วก็แต่นะคะพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่พื้นที่ใกล้เคียงก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมสั่งสมบุญทานบารมีในเทศกาลถือศีลกินเจนี้กันได้